สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเอารถไปเข้าศูนย์นะครับ ตรวจสภาพรถครบ 60,000 กิโลนะครับ ก็ที่ศูนย์นัดเราไว้ สิบโมงเช้านะครับ เราก็มีงานวิ่งด้วยนะครับ จ็อบเล็กๆนะครับ นัดลูกค้าไว้ แปดโมงเช้านะครับ แถวมอทอของนิดเดียวครับ ตู้เย็นอันเดียว จริงๆวันนี้จะไม่รับงานแล้วนะครับ กว่าเอาไปตรวจสภาพรถอะไรไม่ทันนะครับนี่ครับ โอ้ รถติดมากครับเช้าๆ อันนี้เรานัดลูกค้าไว้ สองโมงเช้านะครับ ฝนก็ตก รถก็ติดครับ วันนี้ ขับรถขับอะไรก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ฝนตกแบบนี้ เห็นแถวสมุทรปราการบางพลีหรืออะไรครับ ที่ว่าน้ำท่วมนะครับ ตกมาสองชั่วโมง ท่วมเกือบครึ่งล้อรถ หรือว่าท่วมล้อรถเลย จุดแรกที่เราจะมารับของนะครับ ตู้เย็นก็อยู่ที่ เจ พาร์ค นะครับ ข้างมอธรรมศาสตร์นี่เองนะครับ แล้วก็เอาไปส่งหอพักเดอะชานนะครับ เดอะชานนี้เราก็มาวันก่อนๆนี่เองนะครับ ส่วนมากถ้าได้ไปที่หอไหนแล้วจะได้ไปบ่อยนะครับ เหมือนมีแรงดึงดูดนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนี่เองครับ ไม่ไกลเหมือนเราวิ่งรถวนไปวนมา ก็ได้ตังค์ใช้แล้วนะครับงานชิลครับวันนี้ตู้เย็นอันเดียว ก็รับงานใหญ่ไม่ได้ครับวันนี้ ว่าเรามีนัดสำคัญ นี่ครับ ตรงไปเลี้ยวขวาถึงนะครับ พอได้ค่าขนมได้ค่าน้ำชาก็ยังดีนะครับ เรียบร้อย ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ รอลูกค้านิดนึงครับ เพราะว่าฝนตก ลูกค้าต้องเดินทางจากหอนี้ไปหอโน้นนะครับ ก็เลยช้านิดนึง อันนี้เราก็จะไปเช็คสภาพรถที่ศูนย์มิตซูนะครับ แถวแถวซอยคุณพระนั่นแหละครับ อันนั้นก็เป็นที่ประจำเรา ถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในละแวกนี้ โอ้โห พี่ตำรวจเขาทำอะไรครับนี่ ไปอยู่กลางถนน โอ้ เหมือนมีรถครับ X Series สีดำ แหม แต่เหมือนกับหัวอยู่ เกิดอะไรขึ้น สะบัดหรือเปล่าครับ หรือว่าชนอะไร มีคันเดียว น่าจะไม่มีคู่กรณีหรือเปล่า นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันตรายนะครับ ฝนตกแบบนี้นะครับ ต้องขับรถระมัดระวังนะครับ อย่าใจร้อนครับ เอาไปช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ ขอให้ถึงจุดหมาย นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ศูนย์มิตซู อยู่ติดๆกับก่อนถึงซอยคุณพระเลยนะครับ นัดไว้สิบโมง ก็น่าจะบ่ายนะครับ และเสร็จ นี่ครับ ใหญ่มาก ที่นี่ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเดินเข้าไปดูได้ไหมที่เขา เช็คสภาพอยู่ เพราะว่าผมไม่ก็ไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่นะครับ กลัวเขาว่าเกะกะเขานะครับ ก็ถ่ายดูได้เท่านี้นะครับ นี่ครับเขาก็จะมีห้องรับรองอะไรให้นะครับ แล้วก็มาพักผ่อนรอ รอรถที่นี่นะครับ นี่ครับ มีคอมให้เล่นนะครับ มีที่ชาร์จบงชาร์จแบตนะครับ อันนี้เราก็ตอบลูกค้าไปเรื่อยครับ ลูกค้าก็ติดต่อมาเรื่อยๆ นี่ครับ แจ่ม สี่สิบสอง ครับ คิดหนักแล้วครับวันนี้น่าจะเสีย สองพัน กว่า เขาก็มีบริการน้ำดื่มขนมนะครับ ผลไม้เที่ยงๆก็มีข้าว เวฟเหมือนข้าวเซเว่นนะครับ ที่ บริการดีครับส่วนนี้ถือว่าเยอะมาก ไม่เหมือนที่ผมไปอีซูซุ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่มาม่า กับฮอน นี่ครับ เรียบร้อย อันนี้เขาก็จะบริการล้างให้ด้วยนะครับ ล้างให้ฟรี อันนี้ก็ เขาวิเคราะห์มาวิ่ง หกหมื่น กิโล เขาก็ วิเคราะห์มาตกวันละ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลว่างั้นครับ วิ่งมา มีของตอบแทนด้วยครับ เป็นกระเป๋ามิตซูนะครับ รุ่น Limited Edition นะครับ สำหรับคนที่ครบรอบ หกหมื่น โล แล้วก็เราก็มาแวะกินชาสักหน่อยนะครับ ชาโกโก้ครับ อร่อยมาก ชาผสมโกโก้ รสชาติมันก็จะกลมกล่อมพอดีครับ ออกขมนิดนึง ผมไม่ทานกาแฟนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ไข่มุกที่นี่อร่อยมากครับ มันเคี้ยวไปจะกรึบๆนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ถึงจะเพิ่ม ห้า บาท แต่ถือว่าอร่อยมากนะครับ ก็แวะกินประจำนะครับ ทุกอาทิตย์ครับ อาทิตย์ละหลายวันนะครับ ก็จบเรียบร้อยครับวันนี้ ถือว่าภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ พรุ่งนี้ก็ น่าจะหยุดนะครับ เพราะว่าต้องพาภรรยาไปเที่ยวนะครับ ตามสัญญา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ